อันนี้ค่ะ ตอนเมื่อกี้เรามาจอดรถเนี่ยเราก็ตกใจมากเลยนึกว่าร้านมันยังไม่เสร็จ
ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็คือดูโล่งโปร่งแล้วก็ดูแบบมีสวนสีเขียวค่ะ เหมือนหลุดออกมาอีกโลกนึงเลยค่ะพี่เบล
ใช่ค่ะร้านนี้ค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปและผสมผสานกับผู้ดีอังกฤษกับอิตาเลียนเล็กๆ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเราสองสาวเบลแล้วก็ลูกน้ำค่ะ จากโครงการ So Origin เกษตร Interchange นะคะวันนี้นี่เราก็มาอยู่กันในรายการ
โซออริจิ้นเกษตรอินเตอร์เชงนะคะ เซลชวนชิล
เซลชวนชิลนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราจะพาคุณทุกคนนะคะ มาชิลกันที่แถวแถวแยกเกษตรก็คือใกล้ๆกับโครงการของเราเลย
ใช่ ต้องบอกก่อนนะคะว่าแยกเกษตรอันนี้นะคะ จะมีร้านอาหารชั้นนำค่ะ แล้วก็มีร้าน coffee คาเฟ่แบบน่ารักน่ารักนะคะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้มาชิมกัน นอกจากนี้ยังเป็น New ซี บี ดี แห่งใหม่ด้วยนะคะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะพาไปชิลเนี่ย อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ and subscribe sub sub ให้เราด้วย
Subscribe
subscribe นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันที่ร้านแรกเลยนะคะ ประเดิมกันด้วยร้าน ขมิ้น Cuisine and Cafe ตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาอยู่กันในร้านขมิ้นแล้วค่ะ
Cuisine and Cafe ดูบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็คือดูโล่งโปร่งแล้วก็ดูแบบมีสวนสีเขียวค่ะ เหมือนหลุดออกมาอีกโลกนึงเลยค่ะพี่เบล
ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็อยู่กับเมนูที่เป็น signature ของทางร้านเราด้วยเนาะ เมนูแรกของเรา
ยำบ้านขมิ้นค่ะ
โอ้โห ดูสิคะกุ้งแม่น้ำตัวโตๆเลย
ดูกุ้ง ตัวใหญ่กว่ามือเราอีกนะคะพี่เบล
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อีกเมนูนึงนะคะ ก็เป็นเมนูเด็ดเช่นกันนั่นก็คือแกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าว
ปลากระพงยอดมะพร้าวค่ะ
ส่วนอันนี้ค่ะเจ้ายำเครื่องถูกต้องนะคะ
ข้าวยำเครื่องค่ะ
แล้วก็อันนี้โอ้
กุ้งผัดสตอใบเหลียงผัดไข่นะคะ
โห ใบเหลียงผัดไข่นะคะ
location ของทางร้านอาหารนะคะ อยู่ที่ซอยประเสริฐมนูกิจสองนะคะ ถนนพหลโยธินค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับตัวโครงการของเรานะคะ เพียงแค่ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ หรือว่าใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้นเองค่ะพี่เบล
หกนาที ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ร้านนี้นะคะ เขาเปิดทุกวันเลยนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงสามทุ่มครึ่งนะคะ คืออันนี้ค่ะ ตอนเมื่อกี้เรามาจอดรถเนี่ย เราก็ตกใจมากเลยนึกว่าร้านมันยังไม่เสร็จ ก็คือมันเป็นการตกแต่งสไตล์การตกแต่งของเขานั่นเอง คือตามชื่อร้านเลย
เรา บรรยากาศตกแต่งได้แบบมินิมอลมากๆค่ะ แต่ว่ามีความเท่ผสมผสานอยู่แต่แอบดิบๆนิดนึงนะคะพี่เบลเพราะเหมือนมองไปแล้วเห็นหินอยู่รอบๆร้านเลย
ใช่ เพราะว่าอย่างที่บอกเลย เออ เจ้าของร้านเขาบอกว่าตรงเนี้ยร้านเขาตั้งอยู่ในย่านที่เป็นลาดพร้าววังหินเนอะเขาก็เลยอยากจะมีแบบความเป็นหินอยู่ในนี้ด้วย
มาเริ่มต้นที่เมนูแรกนะคะ เป็นเครื่องดื่มค่ะ Unfinished เอส เย็นนะคะ เป็นการผสมผสาน เอส แบบไทยๆค่ะ Dirty Mind ค่ะ
Dirty Mile ค่ะ ก็คือจะเป็นกาแฟที่
ที่มีผสมกะทิเล็กๆค่ะ แล้วก็มีกะทิอยู่ที่ขอบแก้วนะคะ
แล้วก็ต่อมาค่ะก็จะเป็นเอสเปรสโซ่โรเซลุก็คือจะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมกับตัวกระเจี๊ยบ
อันนี้เป็นเกสบานาน่าค่ะ ลูกค้ามาเราจะชอบแบบสั่งกล้วยทอดเพื่อจิ้มกับตัวที่เป็นเอสเย็นค่ะ
อ๋อ แล้วต่อมาอันนี้น่ารักมากเลยอะชื่อเมนูไก่ด้วยได้มั้ย
กลับด้วยได้ไหม
ได้เปล่าล่ะเอ้ ถ้าเกิดว่าเขาอนุญาตให้กลับด้วยก็ส่งเมนูนี้ให้เขาไปเลย ไก่ได้มอส
กอดได้ไหม
มา
สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่แบบอยู่โซนนี้นะคะ ใกล้กับตัวโครงการเราเพียงแค่ หก กิโลเท่านั้นเอง ใช้เวลาเดินทางประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออยู่ในซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบหก นะคะ
มาได้ทุกวันตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เลยตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ
Portobello and Desiree ค่ะ
ร้านนี้ค่ะเขาก็จะมีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปและผสมผสานกับผู้ดีอังกฤษกับอิตาเลียนเล็กๆ
ใช่ เมื่อสักครู่เมื่อกี้นี้ตอนเราเดินเข้ามาค่ะ บรรยากาศภายในร้านดูแบบอบอุ่น ดูเหมือนแบบว่าออกมาจากโลกอีกใบหนึ่งเลยอะพี่เบล
ใช่มีโลกสองใบหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
เอ้ย
เรามาเริ่มต้นที่เมนูที่เราเป็นแบบ signature นะคะ ก็จะเป็นตัวไก่อบกับมันฝรั่งค่ะ
โอ้ยสเต็กไก่แบบเป็น
ดูแบบน่ากินเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่ถ้ามาแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยที่จะต้องสั่งนะคะ ก็จะเป็นสปาเกตตี้นะคะ หอยลายผัดพริกแห้งค่ะ อันนี้น่ากินมากแล้วกลิ่นคือหอมสุด
นอกจากนี้ค่ะก็จะเป็นจานเด็ดของเราเลยก็คือเป็นเนื้อออสเตรเลีย tenderloin ค่ะ
ใช่ เป็นเมนูที่เรารอคอยมาตั้งแต่ตอนเช้า
ใช่ <laughs>
นะคะ อยากมากินมากเลย แล้วก็ของหวานของเขานะคะ ก็น่ารักมากเลยค่ะ ตกแต่งมาแบบมุ้งมิ้งเนาะนี่
ใช่อันนี้นี่นะคะต้องถือว่าเป็นแบบ signature ของทางร้านก็คือใครมาต้องสั่งเลยนะคะ ก็เป็นพานาคอตต้าสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูของหวานนะคะ ที่ห้ามพลาดเลยก็คือบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ เขาเสิร์ฟมาคู่กับไอศกรีมวานิลา
ไอศครีม
สำหรับใครที่ดูแล้วแล้วแบบอยากจะเข้ามากินนะคะ ที่นี่ก็เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่ทุ่มเลย
ค่ะ แล้วก็ location ของเขานะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับตัวโครงการของเรานะคะ เพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ก็คือหรือใช้เวลาเดินทางแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือที่ถนนเกษตรนวมินทร์ค่ะ ซอย ยี่สิบสอง นะคะโมลินนะคะ เป็นร้านคาเฟ่สุดชิคค่ะ เป็นสไตล์มินิมอลเปิดใหม่ย่านเกษตรนวมินทร์นะคะ ซึ่งหน้าร้านเนี่ยเป็นโค้งเป็นคลื่นมีลูกเล่น ด้านในคาเฟ่ก็จะทำเป็นในส่วนของโมลินคลินิกค่ะ ที่เป็นคลินิกด้านความงามและสุขภาพ signature ของทางร้านนะคะ ก็จะเป็น Black Orange ค่ะ หรือว่ากาแฟส้มมัทฉะลาเต้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังมี Black Passion ค่ะ กาแฟเสาวรสมาพร้อมกับครัวซองคาราเมลแมคคาเดเมียค่ะ แล้วก็ชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ในส่วนของเราจะเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด โมงถึง หนึ่ง ทุ่มนะคะ ที่สำคัญเขาหยุดทุกวันจันทร์นะคะ จากโครงการของเรานะคะ Origin เกษตร Interchange เนี่ยไปร้านโมลินเนี่ยก็คือใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ
ตุลา Floral Design X Cafe ค่ะ ตัวร้านนะคะก็จะมีการออกแบบในสไตล์ modern สแกนดิเนเวียนนะคะ ที่จะเน้นในการตกแต่งดอกไม้เป็นหลักเลยค่ะสำหรับดอกไม้ที่เอามาตกแต่งร้านนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้นำเข้าจากต่างประเทศด้วย เมนูแรกนะคะ เป็นเมนู Botanic Retreat ค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่ให้ความสดชื่นนะคะ on top ด้วยมัทฉะสูตรตุลา blend ค่ะ บนน้ำเลมอนเนดผสมกับน้ำผึ้งป่าสูตรพิเศษ มีความเปรี้ยวและหอมลงตัวค่ะ Full Bloom นะคะ เป็นเมนู Dirty Light ค่ะ สูตรนมพิเศษมีกลิ่นหอม floral และ on top ด้วยช็อตกาแฟตุลา blend ค่ะ Take away your flower set นะคะ ที่เป็นการจัดเซตดอกไม้ค่ะ ที่มาพร้อมกับเครื่องดื่ม เหมาะสำหรับมอบให้เป็นของขวัญหรือการแสดงความรู้สึกดีๆแก่กันค่ะ ใครที่อยากจะมาเช็คอินร้านนี้นะคะ ก็สามารถไปกันได้เลยค่ะ เพราะว่าร้านตั้งอยู่ที่ถนนงามวงวานค่ะ อยู่ใกล้จากโครงการของเรานะคะ เพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นค่ะ เวลาเปิดปิดนะคะ เขาก็จะเปิดตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง หก โมงเย็นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็พาทุกคนค่ะมาอยู่ในบรรยากาศของห้องตัวอย่างของโครงการ Soorigin เกษตร Interchange ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเป็นห้องรูปแบบ Duo Space นะคะ หรือว่าห้อง สอง ชั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งมีความสูงของพื้นถึงเพดานนะคะ อยู่ที่ สี่จุดสอง เมตรเลยค่ะ
โอ้นะคะ เรียกว่าเป็น signature ของในย่านนี้เลยนะคะ เป็นที่แรกที่นี่ที่เดียวนะคะ ใจกลางแยกเกษตรค่ะ
สามารถเดินข้ามไปที่ฝั่งมอเกษตรเพียงแค่ ยี่สิบ เมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ในอนาคตนะคะ ยังเป็นจุดเชื่อมต่อ interchange ค่ะ ของสายสีเขียวแล้วก็สีน้ำตาลอีกด้วยนะคะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ของเราเนี่ยเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับมอเกษตรมากที่สุดเพียงแค่ ยี่สิบ เมตรค่ะ เดินข้ามฝั่งก็ถึงมอแล้ว และสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราสองคนเนี่ยต้องไปแล้วแหละนะคะ แต่ว่า อี พี หน้ารายการ
เซลล์ชวนชิล
จะพาไปชิลที่ไหนนะคะ อย่าลืมช่องทางการติดตามนะคะ แล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยค่ะอ๋ออ๋อฉันอยากกินตะไคร้อ่ะ
Subscribe
โอเควันนี้เบลและน้ำนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย